ล้างไส้อ่อนให้สะอาด ต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไป
ตะไคร้ใบมะกรูดดับคาว
ถ้ามีบักสองสาวสักเป๊กแก้คาวได้ดีเลย น้ำเดือดได้ที่นำไส้อ่อนลงไปลวกประมาณ สองถึงสาม นาทีเป็นอันได้ที่
เม็ดหอมป้อมพริกไทยเม็ด ตำให้ละเอียด ตามด้วยกระเทียมใบมะกรูดรากผักชี ตำให้เข้ากัน เครื่องเทศที่เราตำ รสดี ซอสหอย ซอสปรุงรส พริกป่น คลุกเคล้าให้เข้ากัน แจ่วขมจ้ำแซ่บๆ พริกป่น ข้าวคั่วสมุนไพรใบมะกรูดสูตรดั้งเดิมตราแม่บุญศรีแซ่บอีหลี ผงนัว น้ำปลา ดีแท้ต้มน้ำปลาครึ่งฝาก็พอ ใบมะกรูดต้นหอมผักชี เอฟซีเข้าเป้า